ผมมีงานสำคัญนะครับที่จะต้องมอบหมายให้ทั้งสองท่านปฏิบัติ เพราะท่านเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ
ผบตร.ชี้แจงเหตุผลในการสั่งย้ายพลตำรวจโทพงศ์พัฒน์ ฉายาพันธุ์ ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง และพลตำรวจตรีโกวิท วงศ์รุ่งโรจน์ รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยขาดจากตำแหน่งเดิมตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ไม่มีใครคาดคิดว่านั่นคือจุดเริ่มต้นของการจบชีวิตราชการ พลตำรวจโทพงศ์พัฒน์หรือเดอะกิ๊กเป็นคนสมุทรสาคร สำเร็จการศึกษาโรงเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่ สามสิบเอ็ด รุ่นเดียวกับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง ผบตร.และยังผ่านการฝึกอบรมหลายหลักสูตร ทั้งหลักสูตรของหน่วยสืบราชการลับสหรัฐ หลักสูตรการบริหารตำรวจของแคนาดา หน้าที่ราชการไต่ระดับจากสารวัตรใหญ่หลายสน.ก่อนขึ้นเป็นผู้กำกับการกองปราบปราม ผู้บังคับการกองปราบปราม รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางและได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เดอะกิ๊กถือเป็นมือปราบและมือสอบสวนหลายคดีดัง อาทิ คดีธนบัตรดอลลาร์ปลอมที่เหมือนที่สุด และกลายเป็นคดีประวัติศาสตร์ของอเมริกา ทลายเครือข่ายยาเสพติดของโรแลนด์ลอสซิกมอล ยึดทรัพย์ได้กว่า แปดร้อย ล้านบาท จับกุมโรงงานผลิตยาบ้า เจ็ด แห่ง เอาผิดกับนายพันตำรวจและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องยกแผง แกะรอยฆาตกรต่อเนื่องหญิงรายแรกของไทย ณัฐกาญจน์ อนามาน ผู้วางยาพิษสามีและจัดฉากอำพรางคดีเป็นอุบัติเหตุ นั่นคือผลงานที่พลตำรวจโทพงศ์พัฒน์ฝากไว้ตลอดเวลากว่า สามสิบ ปีของชีวิตราชการ โดยไม่คิดว่ามือสอบสวนอย่างเขาจะกลายเป็นผู้ถูกสอบปากคำ ถูกสั่งให้ออกจากราชการ กลายเป็นผู้ต้องหาหลายคดีหนัก รวมถึงคดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ ปิดฉากชีวิตราชการในวัย ห้าสิบแปด ปี ทีมข่าว Amarin Tiวี รายงาน